สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลีกัน
นี่เพิ่งเริ่มนะยังทำของตกแล้วแต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะดิเพราะวันนี้เราจะมาทำมาม่าเผ็ดของโอเคนะคะหลังจากที่เราแกะซองแล้วเราก็ใส่น้ำนะคะต้มไปเรื่อยๆเลยครับหลังจากไม่ได้ลงคลิปมานานครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดเกมเลยนำกล้องมาตั้งซึ่งมันเป็นชีวิตประจำวันปกติเลยครับเพราะทุกคนก็ต้องกินอยู่แล้วแต่ที่เกมทำคลิปนี้ก็เพราะว่าว่างมากถึงมากที่สุดกลับมาเรื่องทำอาหารต่อจากที่ต้มมาม่าไว้เราก็จะทอดไข่ไปด้วยคือที่ห้องไม่มีตะหลิวมีแต่ตะเกียบแล้วก็ช้อนส้อมมีอะไรก็ใช้ไปก่อนอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ออกมาเป็นเมนูอยู่ดีแหละคือดูหน้าตอนนี้เหมือนลุ้นมากลุ้นยิ่งกว่าตอนเกรดออกพลิกลงไม่เท่าไหร่พลิกกลับนี่คือเรื่องของเรื่องกลัวไข่แดงแตกแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือสวยงามครับที่ไข่ดาวแล้วสุกเราก็จะเอามาม่าที่เราต้มสุกแล้วมาใส่ขอถอดปลั๊กก่อนอาจจะไม่สุภาพหน่อยเพราะมือไม่ว่างเพราะมือหนึ่งถือโทรศัพท์ครับหลังจากที่เราแยกเส้นกับน้ำออกจากกันแล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับท็อปปิ้งของเราเสร็จแล้วเหมือนกันไข่ดาวโปะข้างหน้าน่ากินมากเสร็จแล้วครับมาม่าเผ็ดโอเคแต่แอบน้อยนิดนึงที่เราทำไข่แดงสุกเกินไปเลยไม่ไหลเยิ้มเลยอะดูดิแต่ไม่ว่ายังไงกินต่อดีกว่ามามามาประเดิมคำแรกกันดีกว่าเส้นเหนียวหนึบไม่เละจนเกินไปแล้วยิ่งกินคู่กับไข่ดาวนะคือที่สุดแต่แรกๆอาจจะร้อนหน่อย <laughs> ลืมเป่ารสชาติเผ็ดกลางๆกำลังพอดีเลยแล้วก็ enjoy eating กันต่อรอบนี้ไข่แดงเน้นๆเลยครับตักขึ้นมาคำโตๆเลยเพิ่งกินมาเมื่อกี้ขนาดนั่งพากยังอยากจะกินอีกเลยอ่ะหลังจากนั้นเราก็ enjoy กับการ eat ของเราต่อไปครับจนลืม manage ไข่ดาวไว้เลยต้องทอดใหม่อะดิแต่มาม่าเผ็ดโอเคถือว่าอร่อยเลยนะเขาไม่ได้จ้างหรอกมาเข้าเรื่องทอดไข่ต่อจะตอกไข่ก็เอาให้มันพิสดารไปเลยตอกปักไปทีนึงคนอื่นก็อย่าทำตามนะเผื่อพลาดลาดตัวขึ้นมาแย่เลยว้าวรอบนี้ทอดสวยแฮะแต่รอบนี้จะไม่กลับไข่ละนี่มาม่าของเรายังเหลือเยอะคือปริมาณเยอะมากกินซองเดียวก็อิ่มแล้วต่อไปนี้เราก็จะรอไข่ดาวสุกแต่ถ้ามันไม่สุกมันก็จะเล่าเรื่องทุกข์ให้เราฟังเฮ้ยเหนื่อยใจกับมุกตัวเองว่ะนี่ไข่ดาวของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วยกขึ้นมาใส่ขอเจาะเลยแล้วกันนี่ละนี่ละสิ่งที่เราต้องการตั้งแต่รอบแรกไข่ดาวแบบนี้รอบนี้จะกินต่อแล้วนะ Let's go เริ่มกินกันทุกคน ที่เลือกยี่ห้อนี้เพราะอะไรหรอ ก็เพราะว่าเขาเส้นเหนียวนุ่มมาก แล้วกินกับอะไรก็อร่อย และราคาถูกมาก ซองหนึ่งแค่ 15 บาทเอง คือชีวิตเด็กหอแบบเรากินได้สบายๆเลยแหละ คือช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube เลย บางคนก็อาจไม่รู้ว่าเกมมีช่อง YouTube ของตัวเอง และช่อง TikTok เพราะเกมอยู่ในช่วงของการฝึกงานอยู่ อาจจะไม่มีเวลาลงคลิป แต่ใกล้จะจบฝึกงานแล้วแหละ หลังจากนี้เกมจะได้ลงคลิปบ่อยๆอยู่นะ ดูดิ ติดตลกไหมล่ะ ช่องของเกมก็จะเป็นแนวเดิมๆครับ
ส่วนมากก็จะเป็น vlog ไลฟ์สไตล์
ของคนโกโก้กังๆแบบเรา ไม่ได้หวังว่าตัวเองจะดังมากหรอกนะ อยากให้มีคนดูบ้าง มาม่าเผ็ดต่อ ก็คือเผ็ดอยู่นะ กินไปเรื่อยๆ ก็เผ็ดเรื่อยๆ แต่มันหยุดกินไม่ได้อะ มันอร่อย โดยเราก็จะกินไปเรื่อยๆ หวังว่าจะไม่เข้าตาตัวเองนะ คือ the best มาก จะกินให้หมดแล้วนะ หมดเป็นที่เรียบร้อย อิ่มมาก กินน้ำ แต่ยังไม่จบอะดิ ลืมไปหรือเปล่า ต้องเก็บกวาดของอีก แล้วอยู่ห้องคนเดียว กินก็ทำกินคนเดียว เก็บกวาดต่อ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย แฮ่